เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สักเกสุวิหารติกัปปิรวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตา เยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะอัตโคจตุนนัง สุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิ อะยังโคภควาสักเกสุวิหารติกัปปิรวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโรกธาตุหิเทวตา เยปุยเยนะสันนิปตตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาปะไสยามาติ อัตโคตาเทวตาไสยธาปินามะภลวาปุริโสสัมมินชิตังวาปะพาหังปัสสารายะ ปัสสาริตังวาพาหังสัมมินชัยยะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตราหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตาเอกตัมหะ อิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอะทะโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ ตัตระภิกขโวสมาทหังสุงจิตตังอัตโนอุจุกะมะกังสุ สารทิวะเนตานิคเหตวาอินทริยานิลักขันติปัน ทิตาติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาคีลังเชตวาปลีคังอินทคีลังโอหัจฉมเนชา เตชรันติสุสุทธาวิมาราจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อาทโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เยกีจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตขมิสสันติอปายภูมิง ปหายามานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอาทโคภควาภิกขุอามันเตสิเยปุยเยนะภิกขเวทัสสุ โลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายาภิกขุสังฆัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุง อติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงสยธาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติสยธาปิไมหังเอตระหิเออาจิกขิสามิภิกขเวเทวากายานังนามานิ กิตยิสามิภิกขเวเทวากายานังนามานิ เทสิสามิภิกขเวเทวากายานังนามานิตังสุนาถะสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทโวจะสิโลกมนุกัสสามิยะถาภุมมาตถาสิตาเยสิตาคิริคัพพรัง พาหิตัตตาสมาหิตาปุทุสีหาวสันลีนา โลมาหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทา วิปัสสนมนาวิลาภิโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิลวัฏเวตโทอามันตยิสัทธาสาวเกสสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสานาทัสนังอเปเกสตมัทธคุงสหัสสังอัทสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานามัทธสุง อเปเกนันตมัทธคุงทิสาสัพพาพุตาอหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายาอวากิตวานจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุพพโส สัตตสหัสสาวายคาภุมมากาปิละวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชสหัสสาเหมาวตายคานานัตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิราติสหัสสายคานานัตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสสหัสสายคานานัตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายาคานานัตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคหิโกเวปุลลัสสานิเวสนังปุยโยนังสตะสหัสสังยัคขานังปริ ปยิรุปาสติ กุมพิโรราชคหิโกโสปาคะสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาทตะระโทปสาสติ คันทัพพานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภหโวอินทนามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิลุลโตตัปปสาสติ กุมพันธานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภหโวอินทนามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโคปสาสติ นาคานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภหโวอินทนามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตารัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติยาคานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภหโวอินทนามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทัตตารโททักขิเนนะวิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโค กุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตทันละมานาอัตถังสุสุ วะเนกาปิราวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจะนิกาสทามายากุเตนทุเวเตนทุ วิตูจะวิตุโตสหะจันทโนกามเสโทจะ กินนุ คันทุนิคันทุจะ ปะนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิ จิตตเสโนจะคันธัพโพ นโรราชาชโนสโภ อากูปัญจสิโคเจวะ ติมพรูสุริยวัชสา เอเตจันเยจะราชาโนคันธัพพาสหราชุภิ โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐกูนาภาสานาคาเวสาลาสหตัจฉกา กัมพลัสสตราอาคูปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทตรัฏฐาจะ อาคูนาคายสัสสิโน เอราวัณโณมหานาโค โสปาคะสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหัสสาหรันติ ทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขุ เวหายาสาเตวนะมัชฌปัตตา จิตราสุปันนาอิติเตสะนามัง อภยันตทานาคราชานามาสิ สุปันนโตเขมะ มะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปัฏฐวะ อายันตานาคาสุปันนาสรณมะกังสุ พุทธังชิตา วชิระหัตเถนะสุมุทธังอสุราสิตา ภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมา อสุราธานาเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะ ปหาราโทนมุจีสห สตัญจะหริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกา สันนิหิตวาพรังเสนัง พาหุพัทธมุปาคมุง สมโยธานิภัททันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัฏฐวีจะ เตโชวายโยตถาคมุง วรุณาวารุณาเทวา โสโมจะยะสสะสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหาอีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทัสสุปนิสาเทวา จันทมาคูปุรักขิตา สุริยัสสุปนิสาเทวา สุริยมาคูปุรักขิตา นักขัตตานิปุรักขิตวาอาคูมันทพลาหกา วาสุนังวาสโวเสโทสโกปาคาปุรินทโท ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาทาคูสหภูเทวาชรมาคิสิคาริวะ อริทกาจโรชาจะอุมมาปุพพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะ อัจจุตาจะอเนชกาสุริยรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานา มานุสามานุสุตตมา ขิทธาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกา อาทาคูหารโยเทวาเยจะโรหิตวาสิโน ปารักขามหาปารักขาอาคูเทวายสัสสิโนทะเสเตทัสทากายาสัพเพมานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวกานัสสาสหะโอทาตะไคหาปาโมคะ อาคูเทวาวิจักขณา สัทธามัตตาหาราคชา มิสกาจะยสัสสิโนทานยังอาคาปะชุนโน โยทิสาอภิวัสติทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เคมิยาตุสิตายามากัตถกาจายสัสสิโน ลัมพิตกาลามะเสฏฐาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรัตติโนอาคูอัฏฐาคูปารณิมิตาทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวานิกายาสัพเพนานัตตวันนิโน อามันนวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสทิสาสหะปวุฒชาติมัคคีรังโอคตินนมะนาสวังทัก เคโมคตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภัมหมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหะสนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนังสหัสสะพัมหมโรกานังมหาพัมหมาภิติทตะทติ อุปปันโนชุติมันโตปิสมากายโยยสัสสิโสทะเสถะอิสราอาคูปัจเจกวะสวัตติโนเตสัญจะมัจฉโตอาคาหาริโตปาริวาริโต เตจะ สัพเพ อภิกกันเต สินเท เทเว สะพรัมหะมะเก มาระเสนา อภิกามิ ปัสสะ กัณหัสสะ มันทิยัง เอถะคันธะถะ พันธะทะ ราเขนะ พันธะมัตถุโว สมันตา ปะริวาเรถะ มาโวมุญจิตถะโกจินัง อิติตัตถะมหาเสโน กัณหะเสนัง อเปสยิ ปาณินาตระมาหัจจะ สรังกตวานะเพระวัง ยะถาปาวุสโกเมโค ธนะยันโตสวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวติ สังขุโธอัสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะ ววัคคิตวานจักขุมา ตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง วีตราเคหิปกามุง เนสังโรมัมปิอินชยุง สัพเพวิชิตาสังคามาพยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ